เริ่มแล้วค่ะทุกคนกับงานราชสีห์วังน้อยแฟร์นี้บอกได้เลยว่าใหญ่มากจัดมาให้เต็มเต็มสิบเอ็ด
ปี
วัน สิบเอ็ด คืนงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่
โดย
สองถึงสิบสอง สิงหา สองห้าหกแปดเชียงกงวังน้อยติดถนนพหลโยธินภายในงานมีทั้งร้านอาหาร
ข้าง ภาย ร้านขนม
ของกินของใช้มากมายร้านเด่นร้านดังจาก
ร้าน
TikTok อาหารนานาชนิดมาให้ชิมและช็อปกันเยอะมาก
อา สวนสนุก
ก็จัดมาให้ชุดใหญ่มีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทุกค่ำคืนงานนี้ลำไยไหทองคำก็มา
ยัง หรือจะมาให้อาหารสัตว์อย่างน้องหมูน้องกระต่ายก็ได้นะ
และสิ่งที่พลาดไม่ได้ต้องมาจัดหนักจัดเต็ม
ก็คือ
การมาตะลุยหาของกินอร่อยๆ
อย่างร้านนี้ไก่ทอดเกาหลีกีแซง
เนื้อไก่กรอบๆราดซอสฉ่ำๆว่าจะเป็นหม่าล่าครีมชีสหรือชีสทานจะบอกว่าอร่อยโดยเฉพาะชีสกลมๆสุดๆ
ไม่ว่า ใครได้ หมูสะเต๊ะแม่สมานเจ้าดังใน TikTok ก็มา
ก็ไก่มีคุกไก่ฉีกการันตีจากครัวคุณต่อยก็มี
ร้านทะเลดองที่มีทั้งหอยและปูตัวโคตรใหญ่
ก็ต้องเป็นร้านคุณแป้งทะเลดองนี่เลย
และร้านขนมหวานที่พลาดไม่ได้คือร้านขนมต้มมะพร้าวอ่อน
ปั้นกันสดๆ ใหม่ๆนอกคลุกกับมะพร้าวอ่อนจุกๆ
ด้าน
ยังไม่พอด้านในยังเป็นไส้มะพร้าวอ่อนที่หวานน้อยได้กินก็ต้องติดใจทุกคนว่าเป็นขนมต้มที่อร่อยไม่เหมือนใครจากจะมีร้านอาหารที่มาให้เราเดินกินตลอดทางยังมีกิจกรรมรื่นเริงให้ร่วมสนุก
ใคร นอก ก็ยัง
ไม่ว่าจะเป็นปาโป่งไข่ลุ้นโชค
ตัก ทดสอบ
ความแม่นกับบีบีกันจะล้วงโป่งรับรางวัลกลับบ้านก็ได้นะได้เลยว่างานนี้ทั้งของกินของใช้มันเยอะมากจริงๆแล้วก็พาลูกหลานมาเดินเที่ยวงานชิว
หรือ บอก ว่า หรือจะชวนชาวแก๊งมาโยกกันหน้าเวทีคอนเสิร์ต
ๆตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบสอง สองห้าหกแปดเชียงกงวังน้อยอยุธยาแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
ข้าง